เราได้เรียนรู้จากผู้ที่รู้จริง และยินดีถ่ายทอดให้คนรุ่นใหม่ ต่อไปด้วยความจริงใจไม่มีอะไรเบื้องหน้าเบื้องหลัง และหนทางสว่างที่มองเห็นก็อยู่ไม่ไกลนัก สวัสดีครับ คลิปวิดีโอนี้จาก ที่กับผมผู้จัดทำคลิป ได้ไปนั่งสนทนาขอความรู้จากอาจารย์ใหญ่อย่างท่านดิเรกถึงฝั่ง ได้เล่าเรื่องราวมากมายเกี่ยวกับวงการพระเครื่องของสายวัดสะพานสูง เก๊แท้ดูกันอย่างไร ก็มีการบอกไว้ ให้อย่างน่าสนใจ วันนี้กับผมได้ นำ ตะกรุดโสฬสมงคลสายวัดสะพานสูงดอกหนึ่ง ที่ดูแล้วเก่านะครับดูแล้วเก่าผู้ที่ได้รับตะกรุดดอกนี้นะครับเห็นไหมครับตะกรุดดอกนี้มีความยาว4นิ้วกว่าๆผู้ครอบครองตะกรุดดอกนี้ได้ ตะกรุดจากคนพื้นที่ในคลองพระอุดม ส่วนใหญ่ในคลองพระอุดมก็เป็นที่รู้กันนะครับว่าหลวงปู่เอี่ยมนะครับวัดสะพานสูงอยู่ในเขต ลุ่มแม่น้ำนะครับ คลองพระอุดม คนคลองพระอุดมส่วนมากจะมีตะกรุดโสฬสมงคลของหลวงปู่เอี่ยมหลวงปู่กินหลวงพ่อทองสุขทั้ง3ยุค3รุ่น หรือจะรุ่นปัจจุบันนะครับก็ยังมีสะสม มีทั้งแท้นะครับมีทั้งแท้และไม่แท้อยู่ในคลองพระอุดม สิ่งที่ไม่แท้ก็คืออะไร ท่านดิเรกกล่าวไว้ว่า สิ่งที่ไม่แท้ก็คือคนทำปลอมทำเลียนแบบเพื่อพุทธพาณิชย์ การที่ว่าตะกรุดทุกคนที่ว่ามารับตะกรุดจากวัดนั้นได้ของแท้เป็นแน่แต่ส่วนที่ว่าได้จากชาวบ้าน คลองพระอุดมบางคนก็ได้เก๊ไป ก็เป็นเรื่องอย่างนี้ ก็เพราะว่า ตะกรุดนะครับคนที่มีความรู้ในคลองพระอุดมนั่นแหละ เป็นคนทำเก๊ทำปลอมเพื่อหวังพุทธพาณิชย์นั่นเอง ท่านก็รู้จักนะครับท่านบอกว่าท่านรู้จักคนทำมาตั้งนมตั้งนาน อย่างตะกรุดดอกนี้ ผู้ครอบครองนะครับได้จากคลองพระอุดมนะครับแล้วก็เก็บไว้ยาวนาน30กว่าปี ตะกรุดดอกนี้นะครับผู้ที่รับไปนะครับรับไปช่วงประมาณหลวงพ่อทองสุขยังอยู่ที่วัดสะพานสูงด้วยซ้ำยังไม่ได้มรณภาพไปเลย เก็บไว้นมนานนะครับไม่ได้ใช้เลยนะครับด้วยความที่รักและหวงแหนในตะกรุดดอกนี้มาก วันหนึ่งก็อยากจะ แบ่งปันนะครับให้ คนที่รักใคร่สนิทสนมกัน ก็เลยนำตะกรุดออกเนี้ยออกมาแบ่งปันกันไป พอตะกรุดออกดอกนี้ออกมานะครับก็เกิดการ ส่อง นะครับแล้วก็ ขอความรู้จากท่านดิเรก ตะกรุดดอกนี้ก็เลยมาถึงมือท่านดิเรกถึงฝั่งเพื่อจะ เป็นผู้รอบรู้เป็นผู้หลักผู้ใหญ่อาจารย์ใหญ่ของเราเลยก็ว่าได้ มาพิสูจน์ทราบกันว่าตะกรุดจากคลองพระอุดมดอกนี้ตั้งแต่ปี2กว่าๆนะครับ จะมีความแท้เก๊อย่างไรนะครับ เพื่อนๆชมในคลิปวิดีโอนี้เห็นไหมครับตะกรุดมีความมันเงาวาวนะครับ เก่า ถ้าดูหัวท้ายนะครับ ตัดมุมนะครับตามสูตรของตะกรุดวัดสะพานสูงนะครับ มีการ ม้วนแน่นนะครับ ตัดมุมทั้ง4มุมนะครับ ทองแดงนะครับเห็นไหมครับ ทองแดงเก่าเหลืองซีดใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ สำหรับผู้ นิยมสะสมตะกรุดโสฬสมงคลนะครับท่านก็แนะนำนะครับน้องๆว่า พยายามศึกษากันให้ดีนะครับ ศึกษาให้ดีอย่าหลงทางนะครับศึกษาจากผู้ที่รู้จริง ท่านก็จะได้ของจริง ตะกรุดนั่นก็ ถ้าบอกว่าดูยากก็ดูยาก แต่ถ้าศึกษาจากผู้รู้แล้วก็สามารถดูและพิสูจน์ได้ อย่างตะกรุดดอกนี้นะครับ เป็นตะกรุดที่ คนในคลองพระอุดมท่านก็รู้จักดีว่าเป็นคนทำ ตะกรุดชุดนี้ออกมานะครับ เห็นไหมครับ มีความเก่านะครับ ทองแดงก็เก่าไปเสียแล้วนะครับ รักก็เก่าแล้วนะครับ เงาถักเชือก ก็สูตรเดียวกัน เพราะอะไรนะครับ เพราะผู้ที่ทำนะครับ ผู้ที่ทำเขาก็มีของจริงดูอยู่นะครับ คนทำก็คือคนพื้นที่ ส่วนมากนะครับ คนพื้นที่จะมีความรู้ความชำนาญความสามารถ เพราะเขาเคยเห็นของเก่านะครับ ของเก่าของดั้งเดิม ตั้งแต่หลวงปู่เอี่ยม หลวงปู่กินนะครับ หลวงพ่อทองสุข ทุกยุคทุกสมัย เขาสามารถทำได้ แต่เขาขาดแค่ธรรมชาติ ธรรมชาติที่จะ บ่งบอกอายุได้นะครับ อย่างตะกรุดหลวงปู่เอี่ยม อายุเกิน100 ปี คราวนี้ดอกนี้ ถ้าเขาจะทำเป็นของหลวงปู่เอี่ยม เขาจะทำอย่างไรท่านผู้ชมคลิปวิดีโอนี้ทราบไหมครับ ยุคสมัยก่อนท่านดิเรกเขากล่าวไว้ว่า ไม่มีเครื่องอบไมโครเวฟหรอก สมัยนี้เขาก็อบไมโครเวฟเขาตั้งเวลาตั้งความร้อนได้แล้วนะครับ เขาค่อยๆตั้งความร้อนไปเรื่อยๆนะครับทำให้ รัก ยุบเหี่ยวย่นนั้น จะเกิดความใกล้เคียงมากขึ้น แต่ถ้าเป็นเมื่อก่อนนั้นเครื่องมือยังไม่ทันสมัย ท่านก็บอกว่าเขาใช้ transformer เป็นอย่างไรเดี๋ยว ผู้จัดทำคลิปนะครับ ขึ้นภาพให้ดูเป็นตัวอย่างว่า transformer คือการนำขดลวดแปลงไฟฟ้านะครับมา ให้ความร้อนกับตะกรุดดอกนี้นะครับ ตะกรุดดอกนี้ มีการถักเชือกตามสูตรนะครับ ม้วนตามสูตร แต่ว่าเอามาถักเชือกแล้วก็มาเร่งความร้อนให้รัก แห้งไวไป พอรักแห้งไวไปนะครับมันเกิดการเดือดรักเดือดนะครับเลย เป็นรักที่ เป็นเหมือนน้ำเดือดเดือดเห็นไหมครับเป็นฟองเป็นผดนะครับแล้วมันระเบิดไวมันขาดไปธรรมชาติท่านดิเรกกล่าวไว้อย่างน่าสนใจว่าตะกรุดดอกนี้ ถ้าผู้ทำนะครับถ้าผู้ทำ อดทนนะครับอดทนค่อยๆทำนะครับให้ความร้อนเบาๆนะครับตะกรุดดอกนี้นะครับจะเป็นตะกรุดที่ดูยากนะครับดูยากแล้วก็ สามารถเป็นตะกรุดแท้ไปหลายสายตาเลยได้ทีเดียว คราวนี้บังเอิญว่าตะกรุดดอกนี้นะครับผู้ที่ทำนะครับเขาใช้ความร้อนที่ควบคุมไม่ได้สมัยก่อน ทรานส์ฟอร์เมอร์เป็นขดลวดความร้อนเมื่อ เอาวัตถุมงคลดอกนี้นะครับ แหย่เข้าไปนะครับความร้อนที่ควบคุมไม่ได้นะครับทำให้รักระเบิดนะครับรักระเบิดแล้วก็ เกิดเป็นเหมือนน้ำเดือดเห็นไหมครับเหมือนน้ำเดือด เป็นผดๆนี่คือจุดสังเกตของการดูตะกรุด เก่านะครับที่ว่าโดนย้อมมาทำมานะครับแต่ดอกนี้ถ้าเขาไปแปลงสภาพนะครับไปแขวนใช้นะครับก็อันตรายเช่นเดียวกันนี่คือข้อคิดแง่คิดในการเล่นตะกรุดเครื่องรางของขลังนะครับ มาแนะนำความรู้เบื้องต้นกันจากอาจารย์ใหญ่อย่างท่านดิเรกที่ว่าแนะนำความรู้ให้กับน้องๆแล้วรุ่นต่อๆไปนะครับกับผมผู้จัดทำคลิปก็ได้นำมาเผยแพร่ต่อนะครับเพื่อเป็นความรู้ในการเล่นหาสะสมตะกรุดเบื้องต้นว่าตะกรุดเก๊เขาทำกันได้ทุกแบบทุกยุคทุกสมัยนะครับ จะเอาคุณภาพเดี๋ยวนี้คุณภาพมีมากเหลือเกินนะครับในการทำตะกรุดที่ให้ใกล้เคียงกับของจริงนะครับของจริงคราวนี้ควรศึกษาก่อนสะสมนะครับควรศึกษาก่อนสะสมเหมือนพระปิดตาของหลวงปู่เอี่ยมก็เช่นกันท่านให้ความรู้ไว้ดีมากนะครับผมเลยทิ้งท้ายไว้ตรงนี้ว่าพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมที่เขาทำเก๊เขาทำปลอมกันนั้นก็เช่นกันเขาเอาแม่พิมพ์นะครับแม่พิมพ์ เหมือนเลยนะครับเหมือนของหลวงปู่เอี่ยมนะครับแต่เมื่อเอาไปถอดพิมพ์แล้วเอา เนื้อเขาพยายามผสมเนื้อผู้ที่ทำนะก็คือคนในคลองพระอุดมนี่แหละครับคนพื้นที่เพราะเขาเคยเห็นความจริงเขาเห็นของจริงเขาเห็นเนื้อจริง เขาก็พยายาม นะครับที่จะผสมมวลสารสูตรต่างๆให้เหมือนของจริงเพราะเขาเคยขอดูของจริงจากท่านก็แล้วก็มี เขาดูจากของจริงจากคนอื่นก็มีนะครับเพราะคนคลองพระอุดมต่างคนก็ต่างมีของจริงกันทั้งนั้นคราวนี้ผู้ที่ ได้เห็นได้สัมผัสบ่อยๆนะครับก็ เกิดนะครับกิเลสนะครับหวังพึ่งพุทธพาณิชย์นะครับก็เลยทำเก๊ทำเทียมออกมาโดยเอาพระปิดตาของหลวงปู่เอี่ยมเนี่ยครับท่านก็บอกว่าก็รู้จักกันดี ท่านก็เตือนแล้วว่าอย่าทำเลยมันไม่ดีเพราะว่ามันจะเสื่อมเสียนะครับบารมีหลวงปู่นะครับแล้วหลวงปู่ก็คงจะไม่โปรดนะครับไม่โปรดไม่เห็นด้วยสุดท้ายผู้ที่ทำปลอมนั่นก็ อยู่ไม่ได้ยืนยาวนะครับตอนจากลาโลกกันไปแล้วการทำปลอมนะครับก็เหมือนกันนะครับใช้ความร้อนอบเอานะครับใช้การบ่มนะครับ ใช้การฝังการรดน้ำนะครับมีหลายสูตรหลายอย่างนะครับทำยังไงก็ได้ให้มันเก่าให้มันเก๊ให้มันเหมือนให้มันใกล้เคียงเพราะว่า สมัยนั้นท่านบอกว่าผมมาเป็น นายอำเภออยู่แถวบางกรวยนะประมาณปี3กว่าๆนะครับ3กว่าๆก็มีคนเพื่อนท่านนี่แหละท่านก็เตือนแล้วว่าอย่าทำเลยพระปิดตาชุดนี้นะมันไม่ดีกับตัวเองนะครับมันไม่ดีกับตัวเองแล้วก็เอาไปให้ท่านดูท่านก็บอกว่า แบบนี้มันเก๊ก็เป็นการทดสอบฝีมือนะครับทดสอบฝีมือว่าจะผ่านตานายอำเภออย่างท่านดิเรกถึงฝั่งไหมสมัยนั้นปี3ต้นๆนะครับว่าพระปิดตาองค์นี้ จะผ่าน สายตาท่านนายอำเภอที่มีความรอบรู้ในเรื่องพระปิดตาเพราะท่านเคยจัดงานประกวดพระปิดตา ของ พระเครื่องของจังหวัดนนทบุรีครั้งหนึ่งนะครับท่านก็นั่งหัวโต๊ะตัดสินพระปิดตานะครับท่านก็เลยมีความรู้ทุกคนก็ต้องยอมรับท่านว่าท่านมีความรู้ในเรื่องพระปิดตาของหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงคราวนี้คนทำเก๊นะครับคนทำเก๊ก็เลยอาศัยจุดนี้นะครับว่าถ้าทำผ่านสายตาในอำเภอแล้วแสดงว่าสุดยอดนะครับสามารถออกขายจำหน่ายได้อย่างสบายใจแต่ท่านก็เห็นแล้วนะครับว่ามีความหดแห้งแล้วก็ไม่ได้เป็นธรรมชาติท่านก็เลยเตือนบอกว่าไม่อย่าไปเล่นเลยอย่าทำเลยก็แต่ของเก๊นั้นก็ท่านก็เลยเก็บไว้ 2-3 องค์แต่สุดท้ายให้ใครไปก็ไม่รู้จำไม่ได้ท่านก็เล่าไว้แบบนี้นะครับแล้วอยู่มาวันหนึ่งนะครับอยู่มาวันหนึ่งของที่ว่าท่านบอกว่าอย่าไปเล่นเลยทำเลยนะครับเขาใช้เวลาบ่มอยู่2ปี3ปีนะครับกลับกลายเป็นของแท้แล้วเล่นหากันในปัจจุบันนี้กลายเป็นสิ่งน่ากลัวนะครับน่ากลัวมากท่านบอกว่า ทำให้วงการนะครับสั่นสะเทือนไปเลยนะครับสั่นสะเทือนไปเลยเรื่องพระปิดตาเก๊ของหลวงปู่เอี่ยมนะครับทำให้ผู้คนนะครับต่างคนต่าง แบ่งรับแบ่งสู้นะครับว่า ตกลง มีความคิดแตกแยกกันไปหลายต่างๆนานานั่นก็เป็นเรื่องที่ว่าต้องกลับมาศึกษากันใหม่นะครับศึกษากันใหม่นะครับเริ่มตั้งต้นใหม่ครับสิ่งที่ผิดพลาดไปแล้วนะครับสามารถกลับมาแก้ไขได้นะครับอย่างตะกรุดดอกนี้เห็นนะครับผมก็ พยายามเพียรพยายามหานะครับทั้ง ตะกรุดยุคหลวงพ่อตาวาดยุคหลวงพ่อทองสุขนะครับยุคหลวงปู่กิ่นหลวงปู่เอี่ยมมาเปรียบเทียบให้ท่านผู้ชมนะครับได้รับชมได้รับความรู้แบ่งปันความรู้นะครับเพื่อ เผยแพร่บารมีหลวงปู่ ของวัดสะพานสูงให้ถูกต้องนะครับให้ผู้คนต่างหลั่งไหลเข้ามาศรัทธาในบารมีของท่านอย่างจริงจังนะครับเพราะผู้ที่ใช้ของจริงของแท้นะครับ ใช้ไปแล้วศรัทธามีบารมีเกิดนะครับโชคลาภมากมีแคล้วคลาดปลอดภัยทุกอย่างนะครับสำหรับสายสะพานสูงนะครับโดยเฉพาะตะกรุดโสฬสมงคล ของวัดสะพานสูงเป็นตะกรุดที่โด่งดังที่สุดในเมืองไทยนะครับรวมถึงปิดตาหลวงปู่เอี่ยมนะครับ ไว้โอกาสหน้านะครับมีความรู้เรื่องปิดตาของหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงเพิ่มเติมผมจะจัดทำคลิปวิดีโอมาแนะนำเพื่อนๆนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้สวัสดีครับ